สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาแล้วไงหลังจากที่โค้ชวังได้ไปต่อกับสมาคมฟุตบอลเตรียมเรียกสองดาวเตะจากลีกยุโรป และเปิดแคนดิเดตกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ชุดU20 โดยโค้ชวังกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 จะคุมทีมชาติไทยชุดU23 จนจบเอเชียนเกม 2026 ที่นาโกย่า โดยวางแผนเตรียมทีมระยะยาวเป้าหมายคือเข้ารอบลึกๆในศึกเอเชียนเกม โดยเอเชียนเกมครั้งนี้จะตรงกับฟีฟ่าเดย์พอดี จะทำให้โค้ชวังสามารถเรียกใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดได้ โดยครั้งสุดท้ายที่ไทยเราสามารถเข้ารอบลึกๆได้คือเอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้ ซึ่งไทยเราตอนนั้นเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้ ในยุคของซิโก้คุมทีม และล่าสุดโค้ชวังเตรียมที่จะเรียกเอราวัณ กานิเย่ ริมเส้นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเข้าสู่ทีม หลังจากก่อนหน้านี้ทางโค้ชวังก็ได้เรียกดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้เข้าสู่ทีม แต่ทางสโมสรได้แจ้งว่าเอราวัณเจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งทางโค้ชวังมั่นใจว่าเอราวัณ กานิเย่จะมีประโยชน์ต่อทีมแน่นอน แค่นั้นไม่พอโค้ชวังเตรียมเรียกจู๊ด เบลล์ ดาวเตะจากลีกทูเข้าสู่ทีมเช่นกัน แต่ยังไงขึ้นอยู่กับว่าจู๊ด เบลล์เจ้าตัวสนใจที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดU23 หรือไม่ โดยนักเตะไทยเราชุดนี้หลายรายยังอยู่ในข่ายสามารถเล่นโอลิมปิก 2028 ได้ ไม่ว่าจะเป็นนาธาน เกม ธนกิจ โชติเมืองปัด รวมไปถึงยศกร บูรพา ยังอยู่ในข่ายสามารถเล่นโอลิมปิก 2028 ได้สบาย ในขณะที่ทีมชาติไทยชุดU20 ทางสมาคมฟุตบอลเตรียมเร่งพิจารณาหัวหน้าโค้ชคนใหม่ หวังที่จะไปเยาวชนโลกรอบสุดท้าย จับตาแคนดิเดตกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ชุดU20 ใครกันเหมาะสมสุด โดยรายแรกเป็นโค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ ยอดญาติไทย อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ และถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุมทีมชาติไทยชุดU20 แต่อย่างไรก็ตามโค้ชโต่ยยังมีสัญญากับทีมเชียงรายยูไนเต็ด รายที่สองเป็นซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 และกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ และซิโก้เจ้าตัวยังเคยคุมทีมชาติไทยเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนเกมที่อินชอนมาแล้ว รายที่สามเป็นโค้ชเตี้ย สะสม พบประเสริฐ อดีตกุนซือของทีมชลบุรีเอฟซี และรายสุดท้ายเป็นจักรราช พลหงษา กุนซือสายพัฒนาเยาวชน และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าใครเหมาะสมสุดในการปั้นเยาวชน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ